เรื่องการ flick ซ้าย flick ขวาแล้วนะ แล้วก็ flick ล่างตามใจเลยที่เราสอนไปเมื่อคลิปก่อน คลิปนี้ก็จะอธิบายกันเรื่องการกดนะ กดปุ่ม ซึ่งเรามีปุ่มอยู่แล้วจากคลิปก่อน อ่า เราก็อาจจะแบบสามารถที่จะดัดให้ใหญ่ขึ้นก็ได้นะ ตามใจเลยปึ๊บ คราวนี้เนี่ยสมมติว่าเราเราดัดให้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมแล้วมันไม่อยู่ตรงกลาง อยากให้มันกลับมาอยู่ตรงกลางเป๊ะๆอ่ะ มันอาจจะแบบว่าต้องต้องมาเลื่อนอย่างนี้ใช่ไหมมันจะแบบยากหน่อย แล้วก็ ตรงนี้เลยนะ pos x เป็นศูนย์โอเค ต่อไปเราจะทำการดูว่าปุ่มเนี่ย เราจะใช้อีเวนต์ในการกดกดปุ่มเนี่ย เราจะดักตรงไหนนะ เราคลิกที่ปุ่มตรงนี้นะ ทางซ้ายบน Hierarchy แล้วก็ scroll ไปข้างล่างนะ scroll ไปข้างล่าง ตรงเนี้ยจะมีคำว่า on click อยู่ ตรงนี้นะ อ่า แล้วก็สามารถบวกได้เพื่อเพิ่มอีเวนต์ในการคลิก เอาล่ะ จะเห็นว่าพอเรากด on click ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีการเรียกหาตัวของ object ก่อน เห็นไหมอ่า โอเคนะ เราก็สามารถที่จะเขียนสคริปต์ลงไปได้ในการใส่อีเวนต์ในการคลิกนะ กับปุ่มนี้ อืม โอเค เราเข้าใจเรื่องของโครงสร้างของปุ่มนะว่ามันต้องการรับอะไรบ้างในฝั่ง Editor ต่อไปจะเป็นเรื่องของการเขียนสคริปต์ อันดับแรกคือ new folder มาก่อนเพื่อความเรียบร้อยนะ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า script โอเค แล้วก็คลิกขวา create ที่เป็น C sharp นะ อืม แล้วก็ตั้งชื่อว่า btn click ง่ายๆนะ แล้วก็เดี๋ยวมาคลิกขึ้นมา มันก็จะเปิด editor ขึ้นมาเลย โอเค อ่าอ๋อ อันนี้ยังไม่ได้ผูกตัวของอันนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวจะต้องทำการตั้งค่าให้มันเปิดด้วยตัวของ Visual Studio โอเค เรียบร้อย อันเนี้ยมันจะ คือจริงๆ วี เอส Code อ่ะก็สามารถที่จะเขียนได้แหละ แต่ว่ามันไม่ได้ติดตั้ง Auto Complete อะเออประมาณนี้นะ ใช้โปรแกรมนี้แหละ โอเค คราวนี้เนี่ยเราจะทำการเพิ่มฟังก์ชันนะ สคริปต์เราเขียนตามนี้ลบตัวของ start กับอัปเดตไปก่อน โอเค เออ อันนี้ อันนี้ซูมอย่างนี้ได้นะ จะได้เห็นชัด โอเค ประกาศฟังก์ชัน void btn อ่า press ใช้เป็น btn press แล้วกันนะ เราสามารถ debug ได้โดยการที่ใช้คำสั่งพิมพ์ debug ตามนี้นะ จุดด้วย log หน้าที่ของฟังก์ชันฟังก์ชันเนี่ยก็คือว่าเราให้มันถ้ามีการเรียกให้ debug คำว่า pressed ขึ้นมา อันนี้คือหน้าที่ของสคริปต์นี้นะ เอาละเราก็เซฟนะ Ctrl S เซฟไป เราก็ปิดไปได้เลย อ่าอาจจะอาจจะแบบจริงๆไม่น่าปิดหรอก เพราะว่า <laughs> มันเปิดชาร์จแต่ไม่เป็นไรปิดไปละช่างมัน ทีนี้พอเรากดไปที่ button นะ แล้วก็ตัวของ runtime ตรงนี้เห็นไหมอ่า runtime ตรงเนี้ยก็คือก็คือว่าเราเราเลือกเป็น runtime ถูกแล้วแหละ runtime only แล้วก็ตรงเนี้ยมันเรียกหาตัวของ game object ใช่ไหมอ่าเราก็สามารถเอาสคริปต์โยนไปข้างบนนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง create empty object ก่อนนะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า btn click ให้ชื่อให้ชื่อเนี่ย ชื่อเดียวกับสคริปต์ก็ได้นะ ชื่อเดียวกับสคริปต์ไปเลย อืม btn click เดี๋ยวผมจะมีคำว่าสคริปต์อยู่ข้างหน้าด้วย อืม ตอนนี้เรามี game object เปล่าๆเลยนะ ที่เรา create มา ชื่อว่า script btn click ทางขวาเนี่ยว่างๆอยู่ เราก็ลากสคริปต์ลงไปเลย อ่ะ ตอนเนี้ยมันมีตัวของ component ละที่ชื่อว่า btn click ซึ่งข้างในก็จะมีฟังก์ชันที่เราเขียนไปเมื่อกี้นะ btn pressed วิธีการคือเราไปที่ปุ่ม แล้วก็scroll ลงมา แล้วก็โยนสคริปต์นี้ใส่ลงไป ฟึบ ตรงนี้นะ ใส่แล้ว ทางขวาจะปรากฏว่าฟังก์ชันข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่ะ เราเลือกเป็น btn click เห็นไหม ตอนนี้ btn click ขึ้นมาแล้ว อ่า แล้วก็เลือกเป็น อ่า โอเค มันไม่ขึ้นแสดงว่าในสคริปต์เราจะต้องทำ public เดี๋ยวเปิดไฟใหม่ก่อน เมื่อกี้ประกาศ void มันเป็น private อ่า เพิ่มก็ public ลงไปนะ อืม save แล้วก็ อ่ะ เราเราย่อไม่ต้องปิดโปรแกรมละ เผื่อต้องมาแก้ไขอีก อืม กลับมาที่ editor มันก็จะมีการแบบโหลดอัปเดตสคริปต์นิดหน่อยนะ อืม แล้วก็คลิกมาที่ปุ่มเหมือนเดิม ตอนเนี้ย btn press อะขึ้นละ ให้เรากดเลือกปุ๊บ ตอนเนี้ยหน้าที่ของปุ่มเนี่ย เมื่อเราคลิกแล้วอะมันก็จะไปเรียกตัวของอ่า script btn click เห็นไหม แล้วก็ไปที่ฟังก์ชันที่ชื่อว่า btn press วิธีการทดสอบก็คือว่าเราสามารถกด play ได้เลยปุ๊บ แล้วก็ทำการกดปุ่ม เลือกมาที่คอนโซลนะเพื่อดูผลลัพธ์ เมื่อเรากดปั๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแล้วนะ ตรงนี้สังเกต ทุกครั้งที่กด อันนี้ก็เป็นเรื่องของการใส่ Event Click ใน Button ที่เป็น ยู ไอ